ครับผม มาดูต่อครับผมเพื่อนๆ ถอยมา ถอยมาเร็ว ขี่ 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 นั่งลงดี ครับผมนั่งลงดีครับ นั่งลงดีครับแล้วครับอนุนั่งลงดีครับ นั่งลงดีครับ นั่งลง ไม่เอานั่งลงนี่ดี พ่อสั่งไงลูกนั่งลงแล้วครับนั่งลง นั่งลง จีนั่งลงเร็ว นั่งลงครับนอนลงครับนอนลงครับ นอนหน่อย กินเยอะก็นอน ไม่นอนแล้วอย่ากวนตีน <laughs> เอาอย่ากวนครับอย่ากวนอย่ากวนเตะอีกเตะขาหลังอีก ไม่เอาเตะขาหลังอีก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ถอยมา มานี่ เฮ้ ขี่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  ขี่ ถอยมา มา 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 ดู ไปถอยมา ถอยมา ไม่กลัวดุไม่ นั่งลง สวัสดีครับ <laughs> ดูครับความน่ารักครับผมเพื่อนๆ วันนี้มันไส้ควันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม มัน เพราะว่ามัน มันอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ ดูครับผม ฮึด ฮึบฮึบฮึบ ฟึดเพื่อน ดูอึด นานๆทีครับผม ถ้ามีน้ำใส่ยางนะครับผม ปล่อยเขาเล่นครับ มีความสุขกว่านี้ครับ เพื่อนๆ เฮ้ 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 มานี่ มานี่เร็ว ถอยมา ถอยมา ไม่เอา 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 มานี่ เดี๋ยวดู ไอ้เขาจะหอบสับปะรดครับผม ไป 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 ไม่เอา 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 พ่อพูดเล่น พ่อพูดเล่น มานี่ มานี่ เอา หอบเลย หอบ หอบ หอบมา หอบสับปะรดมา ไม่เอา ไม่เอา เออ หอบมา ไม่ ไม่ โอ้ย โอ้ หอบ หอบ อบ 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 บ้าแล้วครับผม บ้าแล้ว บ้า ถอย ถอยมา อย่าเล่นลูก อย่าเล่น อย่าเล่น หอบดีๆ ดูความหอบนะครับผม หอบดีๆ ลูก คาบ ปากคาบด้วย ปากคาบ อัพ ปากคาบด้วย นี่ คือไปหอบดีๆ ไอ้ว่าคนเก่งว่าแกน่าจะยังไง หอบดีๆ ลูก หอบมา หอบไหม หอบไหม ไอ้ว่าโกตีนเรื่อยๆ <laughs> ไป หอบไหม ถอย ปะ หอบไหม หอบดีๆ หอบไหม เฮ้ย มา ดูครับเพื่อนๆ ดูการหอบสับปะรดครับผม เดินไป โอ้ย เดินมา เดินไป เดินมวย ดูครับเพื่อนๆ วางลง นี่ครับผม ตอนเย็นกินขนาดนี้พอครับผม ท่านใดชมคลิปนี้อย่าลืมติดตามนะครับผม ช่องพลายเสาร์ 5 นะครับ ความน่ารักความมึนนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดเหยียบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมฟัง ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ครับผม อย่าลืมติดตามนะครับเพื่อนๆ